ข้อสิบสองค่ะ
สิบสองตอบอะไร
ข้อสิบสองตอบ สิบเอ็ดส่วนสิบสอง
สิบเอ็ดส่วนสิบสองถูกค่ะ ถัดไปค่ะ
ก็สิบสามตอบ C ไปค่ะ
ถูกค่ะ ถูก ถัดไปค่ะ
แล้วหนูก็ข้ามไป ยี่สิบสี่เลยค่ะ
ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสี่ตอบอะไร
ยี่สิบสี่ตอบร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ดอลลาร์
ถูกค่ะ ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอล เอ๊ะ แต่อันนี้ก็ chapter หกนะ แต่อาจจะ มันมันรอบเดียวไง มันเปอร์เซ็นต์รอบเดียว แต่ไอ้เมื่อกี้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ สิบเปอร์เซ็นต์มันสองรอบ
อืม
โอเคไหมโอเค ถัดไปข้ออะไรคะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าตอบอะไรคะ
สามสิบเก้าจุดหกแปด
สามสิบเก้าจุดหกแปดยังไม่ใช่ หนูจะต้องเอาไปยกกำลังก่อนแล้วถึงจะมาคูณสอง สามจุดห้าคูณสามจุดห้าก่อน
หนูก็ทำแบบนั้น
แล้วค่อย
ค่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วสองจุดสองห้ากำลังสามนะ
อ๋อ เออน่าจะ
หนูไปกำลังสอง
ใช่ใช่
<laughs> โอเค
อืม
ถัดไปข้ออะไรคะ
แล้วก็ยี่ ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเรียงมาเลย
ถามว่า x มากกว่าสี่ค่าถามค่า x ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันไหนที่จะทำให้อ่ะสมการอันนี้เป็นจริง
ก็ห้า
และ
หกเจ็ด
ใช่
ไปเรื่อย
ใช่ ห้าหกห้าเป็นต้นไป ห้าหกเจ็ดแปดเป็นต้นไป ข้อยี่สิบเจ็ด
ๆอือฮึ
ยี่สิบเจ็ดทำมาปะ
ตอบไลฟ์ค่ะ
ถูกค่ะ ด้านขวา ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดไม่ได้ทำค่ะ
โอเค ข้อ ข้อถัดไปของหนูคือข้ออะไรคะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าตอบเท่าไหร่คะ
หนู
เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าถูกค่ะ อ่า geometry ก็โอเคอยู่
แล้วก็ไปเอ่อ
เอ่อ integer โอเค
สามสอง
geo โอเค สามสอง สามสองตอบอะไรคะ
สามสิบสองตอบ x กำลังสอง
โอเคค่ะ แชปเก้าโอเค ถัดไปสาม สามอะไร
สาม สามสิบสี่ค่ะ
สามสี่ตอบอะไรคะ
ตอบเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด
โอเค สามสิบ ถัดไปค่ะ
แล้วก็เอ่อ สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดตอบเท่าไหร่เอ่ย
ตอบสี่สิบเก้าจุดหนึ่งสาม
โอเคค่ะ ถัดไปค่ะ
เอ่อสามสิบเก้าค่ะ
สามเก้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามเก้าตอบอะไรคะ
หนูตอบ แปด x บวกสามค่ะ
แปด x บวกสาม
อือหือ
ยังไม่ใช่ มันเป็นบวกอยู่อะค่ะ หนูอาจจะต้องดึงตัวร่วมออกมา
อ๋อ
ประมาณว่าดึง สอง เอ็กซ์ ออกมา ข้างในจะเหลือ สาม เอ็กซ์ บวก สี่
อ่า
นะ และนี่ก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง งงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราจะตัดอันไหนได้บ้าง ตัดนี่ ตัดนี่
อ่า
ตัด x ด้วยตัวหนึ่ง อันนี้ x สองตัวใช่ไหม ตัดออกก็จะเหลือ x ตัวเดียว งงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
สรุปตอบอะไร
x บวกสี่ส่วน x
สาม x บวกสี่ส่วน x ใช่ อันนี้อาจจะต้อง brush up นิดหนึ่งเรื่องดึงตัวร่วมดึง factor อะไรนะคะ โอเค ถัดไป
ข้อ ข้อสี่สิบค่ะ
สี่สิบตอบอะไร
ห้าสิบจุดเก้าหนึ่ง
แป๊บนะ ห้าสิบจุดเก้าหนึ่ง
อืมอันนี้ไม่
อันนี้กดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขวะ
อืม
ห้าสิบจุดเก้าหนึ่งยังไม่ใช่อะค่ะ
ไม่ใช่อะ
เอ่อ หนูถอดรูทด้วยมือเป็นปะ
ไม่จำไม่ได้เลยอะหนูมาถอดรู
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองกดเครื่องคิดเลขแบบ เอ่อ เครื่องหมายที่มันเป็น เอ่อ แป๊บนึงนะ เครื่องหมายที่มันเป็น เป็นรูทแล้วก็มี x อยู่ข้างหน้าค่ะ อย่างเงี้ย
ในโทรศัพท์เหรอคะหรือว่าในเครื่อง
ใช่ใช่โทรศัพท์ก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้
อืม
ได้ไหม
อืมแล้วเวลากดมันจะกดยังไงอะคะงง
เวลากดใช่ไหมคะ หนูกดหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสอง
อือฮะ
แล้วก็เครื่องหมายเนี้ย เครื่องหมาย เอ่อ ที่มันเป็นรูทแล้วก็เห็นปะแป๊บนึงนะ ที่มันเป็นรูทแล้วก็ แล้วก็เป็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงข้างบน
x แล้วก็
เป็น root x แล้วก็ข้างหน้าเป็น y เหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูกดแบบนี้นะ
อืม
หนึ่งหกสอง root y ใช่ไหม แล้วก็เลขสี่เท่ากับ ที่ต้องเลขสี่เพราะว่าสี่งงไหม
เท่ากับศูนย์จุดห้าหกเจ็ด
สามจุดใช่ค่ะ มันจะได้สามจุด something โอเคปะโอเคนะคะ
ถ้าเวลาตอบหนูตอบทศนิยมกี่ตำแหน่งอะคะ
เอ่ออันนี้มันเป็นแค่ตัว placement แต่ถ้าเกิดข้อสอบจริงอ่ะเขาจะบอกเลยว่าให้ round to the nearest cent ถ้า nearest cent ก็คือสองตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อ
หรือเขาอาจจะบอกว่ากี่ตำแหน่ง ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้บอกสมมติข้อนี้เป็นคำถามจริง ๆ ก็ให้ปัดสองตำแหน่ง
อืม
อือฮึ
โอเคแล้วก็ต่อไปข้อสี่สิบเอ็ดหนูตอบ yes ไปอะค่ะ
Yes ถูกต้องค่ะ ถัดไป
อืม สี่สิบสามค่ะ
สี่สามตอบอะไรคะ
เดี๋ยวอืมตอบ A ไปอะค่ะ
สี่สิบสามไม่ได้ตอบ A โอเค เอาเข้าไปคูณใช่ไหม
อืม
จริงๆ อ่ะ ดูนะ ถ้าสมมติว่าสองกำลังสองแปลว่าอะไร
มัน
แปลว่าสองคูณสองใช่ไหม
อ๋อมันต้องเป็น x บวกสองคูณกับ x บวกสองเหรอ
ใช่ แล้วหนูก็จะใช้หน้าหน้าใกล้ๆไกลๆหลังๆไอ้ตัวนั้นอะ
อืม
โอเคไหม
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคนะคะ ก็เลยตอบข้อ D โอเค
โอเคค่ะ
ถัดไปข้อไหนอีก
ข้อสี่สิบสี่ค่ะ
ตอบเท่าไหร่คะ
อืมตอบหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ
โอเค ถูกค่ะ ถัดไป
ก็อืมสี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดตอบ
ตอบสองคูณสามไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร
สอง สองส่วนสามถูก
อืม
ก็คือไม่ต้องทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะเขาถาม probability แต่ถ้าเกิดเขาถามว่า what percentage หรือ in what percent อะไรเงี้ย หนูค่อยเอาสองส่วนสามไปคูณร้อยจะได้เปอร์เซ็นต์
คำนี้นี่คือแปลว่าแปลว่าอะไรอะคะ
Prob เนี่ยเหรอ probability เนี่ยเหรอ แปลว่าความน่าจะเป็นค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ความน่าจะเป็น
อืมก็
ไป
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าตอบอะไรคะ
ตอบอันนี้ไม่แน่ใจนะจะผิดแน่เลยลบ x กำลังสองบวกห้า x ลบหกไม่รู้ว่ามันต้องทำเป็นอะไรอ่ะ
ข้อสี่เก้าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค ย้อนไปเมื่อสมัยมสามเดี๋ยวจะต้องทำแบบนี้ x หน้าตัวหนึ่ง
อ๋อเรียกว่าเป็นสองวงเล็บเหรอคะ
ใช่ พอแยกเป็นสองวงเล็บปุ๊บ คือแต่ละวงเล็บอะหนูก็จะเอามาเท่ากับศูนย์เนี่ย สมมติ x บวกสาม
อืม
เท่ากับศูนย์ x เท่ากับลบสามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วข้อสิบเก้าเนี่ยมันได้สองวงเล็บใช่ไหม เท่ากับว่า
อืม
x ของหนูจะมีสองค่า
อ๋ออ๋อ
งงปะ
อือฮะ
งงงงไหมไม่งงเนาะ
อือฮะ
โอเค ห้าสิบทำมาปะคะ
ไม่ได้ทำ
โอเค ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยว ถ้างั้น หนูเปิดไปดูชีตชีตที่เป็น เจ็ดสิบสี่หน้า
ค่ะ
ที่อยู่ในอีเมล อันนั้นหนูทำหนูเปิดไปดู chapter สอง chapter สองทำได้เลยค่ะ
ให้ทำ chapter สองใช่ไหมคะ
ใช่ คือทำทำเป็นการบ้านแล้วพรุ่งนี้เฉลยกัน
โอเค
นะคะ มันเป็นอะไรที่ที่หนูทำได้เลย ถ้าสมมติว่าหนูทำหนูทำ integer โอเค แล้วก็ geometry โอเค แต่ geometry เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะคะ
ได้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บพรุ่งนี้นะ เราจะเก็บ chap หนึ่ง แล้วก็ chap หนึ่งบางส่วน
อืม
chapter สองจะเฉลย โอเคไหมคะ
อืม
โอเค แล้วก็ chapter สามพรุ่งนี้น่าจะได้สาม chapter
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ แล้วพรุ่งนี้เป็นบ่ายสามเหมือนเดิมเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ อันนั้นหนู print print ไว้เลยก็ได้ค่ะ เจ็ดสิบสี่หน้า
ได้
เออ มันมี มันมีทั้งหมด สิบสอง chapter เราจะใช้แค่ สิบเอ็ด หนูไม่ต้องปริ้นสิบสองก็ได้
โอเคค่ะ
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ